ฉันเชื่อว่าสังคมของเราจะเหมือนติดปีก ถ้าหลายๆฝ่ายรวมพลังรวมใจที่ผลักดันให้เกิดความเปลี่ยนแปลงเชิงบวก
So I'm very happy to do something back for the community, to make food for Chef's Care, and Chef Care donated to the community, and so I'm very happy to do that.
VV Share มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาสร่วมมือกับ Chef Cares และเปอโย ในการนำอาหารมาให้เด็กๆ ที่ศูนย์เด็กพิการคามิลเลียนในวันนี้ ขอให้พวกเราทุกคนในสังคมช่วยกัน ช่วยเหลือพี่น้องที่อ่อนแอกว่า แล้วสังคมของเราก็จะมีความสุขมากกว่านี้ค่ะ
สำหรับโปรแกรมของทาง Chef Care นะครับที่ได้ร่วมมือกับทางเปอโยประเทศไทย ซึ่งทางเปอโยประเทศไทยเนี่ยเราได้นำรถยนต์เพื่อที่จะมารับส่งอาหารจากทาง Chef Care เพื่อไปส่งมอบและเติมเต็มความสุขให้กับผู้ที่ยากไร้และก็ผู้ที่ด้อยโอกาสในครั้งนี้
ทางสถานสงเคราะห์เด็กบ้านคามิลเลียนเพื่อเด็กพิการลาดกระบังขอขอบคุณนะครับนะโครงการดีๆนะครับจาก Chef Cares นะครับที่ได้ประสานงานร่วมกับ VV Share แล้วก็เปอโยด้วยนะครับวันนี้ที่ได้นำอาหารมาเลี้ยงเด็กๆในสถานสงเคราะห์ของเรานะครับ